กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีว่าปะลุงสบายดีเบิดสุขสบายสบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะสบายดี ตอนสวยๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าพี่น้องในช่องสาวหล้า บ้านนา คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้อง มา งานแจกข้าวของ น้องเนาะท้าวโบ้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็กำลัง จัด แต่งกองบุญพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เมื่อเฮ็ดหยังเอาเชือกไปเฮ็ดหยังอะ บ่เออ แต่ว่าสิเกาะให้เจ้หน้าแดง จ้าก็ไปจงงัว พี่น้องก็มากหน้าหลายตาเนาะพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันก็มีหลายผู้หลายคนเนาะ มื้อนี้ก็มีกองบุญอยู่สี่กอง
ใหม่เด้ออันนี้ตัดใหม่ อันนี้ก็ใหม่ก็ บุญกับไว้นี่
อ๋อ มัดกองบุญจัดแต่งกองบุญนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาหมักกองบุญ
อืมมีพันอีกแล้วว่าพอก็มีพันคือเก่า <laughs> งานใดต้องมีมีพันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกันนะพี่น้อง เฮาก็มาแต่เช้าๆพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่มีโอกาสบ่มีเวลาเนาะสิได้ถ่าย ว่างเวียกจักหน่อย ว่างเวียกจักหน่อยก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าในการในงานแจกข้าวในมื้อนี้มีพี่สังแหน่ ก็เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง โตนงานเจอันเจดำน่ะแนมเบิ่งอยู่ม่านม่านอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ก็นี่แหละพี่น้องสบายดีพี่น้องจะนะฮะสิลอย
สิร้อยกันอันแนวขูดของเฮาเอามาแล้วบ่วะ บ่ จากของไผบ่มีชื่อ
เบิ้ล อย่านะเบิ้ลนั่นนะเบิ้ล
เนาะ
มากินละบ้างนะ มันน่ะ
บริเวณทางเต็นท์เฮาก็ยังบ่ทันได้มีผู้มีคนพอเท่าใดเนาะพี่น้อง
โอ้ยมาแต่ว่านนี่ เจ้าก็ว่าสิมาล้างแล้วจะเฮ็ดได้จะคน มาบ่มาแล้วบ่จัก
สิพาพี่พาน้องเราชมเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศรอบนอกนำแล้วก็ทางในนำ อย่าเพิ่งหายเด้อเจดำไปเบิ่งทางครัวก่อนจักหน่อย
เบิ่งเถิงเด้อ
โดยโดยไปแป๊บหนึ่ง เอาเกิบเขาก็เลือกกิ่งเดียวบัดนี้ อ๋อ อืม มามุมนี่มุมมุมของเจชายไปใต้ไปตะกินกว่าหมู่
สวัสดีพี่น้อง
มา มา มักพริกมักพริกเน้นๆจนเต็มหม้อ
แล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันเลยเป็นตา
อัน สบายปาก ลำบากอะไรก็ไม่รู้
ลำบาก
<laughs> เครื่องยำก็สิมีเลยหลายอย่างนะพี่น้อง มีเห็ดมีตีน เบิดซองกระซ้ำมาได้เฮ้ย อืม
มันสองสูตรละ
เออ ที่ยำไปแต่ขนาดแต่แต่คนยังทันละมาเพราะแต่ใดกำลัง คนห้างกะทยอยมากกับท่านอะไรหัก เบิดไปหลายเติบเลย อันนี้ต้มพี่น้อง ต้มเครื่องในแล้วก็กระดูก เนื้อก็สิบ่หลายเนื้อเขาก็จะไปลาบนำ มาหาเจน่ะดำก่อนพี่น้องเอ้ยทั้งหายทั้งห้องเป็นอะไรพี่ เป็นยังจังหาย
พริกไห้ ตำข้าวคั่วแต่หายผมตำพริกเลยบ่ได้หาย
โอ้ย เห็นบาป
ตำข้าวคั่วเพราะว่าจำปูจำปะ
ซุมเฮาอันมือเพิ่นเสียน่ะซุมเฮาตำน่ะเบิดมือ
อืม
ฉากใหญ่เนาะมือมือน่ะฉากใหญ่ได้มือน่ะนะเขาจะเอามือเลย
จากใหญ่บ่มีบ่ตำนะ จากใหญ่หาตำแล้วก็จะเอามือไปไปยืมใหม่
เออ
บ่จำบอกพริกเขาบ่ได้บ่ได้สมัครเขามาตำอันนี้เพราะว่าจำปูปีปี
อันเวียกเฮาน่ะก็ยังทันได้แล้วดอก
สบายดีพี่น้องค่าค่าสัก ตำข้าวคั่ว
อันมือน่ะเขาขัวคือว่าบ่เคยหลาย
มันบ่พอ มันบ่หลาย มันเบิดแล้ว
ก็น่ะเขาเจ้าหายช่อขัวอยู่ครึ่งมือมือน่ะนะ ว่าขัวไปเฮ็ดได้กระดกกระเดี่ยวซะ
เฮาขัวเฮาตำแล้วเฮ้ย
มากพริกกะกะสองโลกว่าช่อขัวมือน่ะนะ แต่ว่าสากใหญ่ตามแป๊บปั๊บปั๊บเขาเดียวกันแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งทางในก่อนพี่จักหน่อยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกระต้มตัดอีก ตัวนี้ก็หมอต้มอีกคือกัน มาเขาบริเวณทางครัวนี่จักหน่อย
อ้าว
คนอยู่นี่แล้ว
ไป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  เอาต้มเคย แค่บอกใช่แค่มันแห้ง แค่นะ
ตัวนี้
ยังใช่ตัว
ตัวนี้ซุป ตัวนี้ลาบซุป ตัวนี้ซุกเล็ก
เอาถ้วยมา
พูดไว้ในอุ้ม เอาดีๆเดี๋ยวอุ้ม แห่งกระโพดแห่งกระเพรา กินกินข้าวอร่อยๆโอ้ยจะไปไปหาข้าวให้มันกิน เดี๋ยวพาจะไปหาข้าวให้เตี้ยกินให้ยัง กินข้าวแล้วคุณลุงพาก็บ่ได้ลอย
ยังบ่ได้พ่อโก
ลอยมันว่ะ
จะมาได้กินข้าวนะ ขูดเอาขูดเอาว่ะจ้ะ พอกินข้าวเลย ลอยว่าจ้ะ
บ่แล้วเศร้า บ่เดียวก็บ่แล้วบาดนี้ เห็นอะไรจ้อเขาอย่างที่ออกแต่ปากมันบาดนี้ คือช่วยกันด้วยผ้า
อย่ามันจุก
<laughs> หาทางเอาเขาออก อืม เอาเอาไว้ไว้เอาไว้ไว้ จะได้ตัดแล้วขอจะเมื่ออาบน้ำ
นั่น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 
เออนะของข่อยนี่ โอ้ยข่อยกับคุณกับบ่แล้วคือกันจงแม่น จะอุ้ม ชิมอีกแหละฟันอยู่เปล่านะ
บ่หวานเลย
บ่หวาน บ่จักหมากเลย ซิมนะ
ประมาณสามหมาก
ซิมอยู่กูหมาก
บ่ล่ะ
ฮะ
ขนมอยู่ใส่ ให้ไม่หมก
บอกให้แม่หมอนะหมอสุดท้าย
ในอัน เอาเอา อือฝากให้กินเด้อโอ้ยเพิ่นออกไป ว่า โอ้ยกันแยกว่าจะออกมานี่ก็เอาอัน ขนมจะให้ไปหมอให้กินเอามา
แขกก็กำลังมาเนาะพี่น้อง กำลังกินข้าวกินน้ำนำกันเฮาก็ไปเอาขนมขนมมก มาให้เจ๊สายเจ๊สายหิวจ้ะ บักหลาอุ้มถ่อให้ยังสบายดีก่อนสบายดีปะลุงก่อน บักหลามายังมื้อนี้บักหลาคือบ่ไปเฮียน โรงเรียนบ่ได้เข้า เฮ้ยน้องเบิดน่ะมีแต่โรงเรียนบ่ได้เข้า เป็นยัง เฮ้ยสาย สายบ่ได้กินมันหูไปเฮ้ยไปห่อนหม่องเลย
เขามากินเลยแม่ สบายดีพี่น้อง
เออเยอะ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 ปากยังไม่ว่างเจดำบ่เพิ่งกิน
ว่างอยู่
เอาผักซะก่อนผักซะก่อน คุณน่ะคาบไผคาบมัน
ได้ว่าญาติเธออยู่นั่นนั่ง
อย่าปากไรอย่าไปเว้ากับเพิ่นใด
ยินบ่ป้าคาบตอกกับแก้ขนมมันกระปากนะเฮ้ย
บ่บ่มันสิเฮย
บ่ได้เห็นสิเหียลงค่ะ
บ่ได้ดอกแบบ เจ๊
หนึ่งยำข้างหนึ่งข้าว
ข้างได้เฮ้ยบัดนี้มันสิเฮยออกทางกลางบ่ เอาผักก็ผักหยกก่อนซะนะ เจ๊ดำผักหยกก่อนจักหน่อย
คือปวดจุ๊บโอ้ย
เขาก็เจ้าบ่ได้สะลาวมันหลุดบ่ไหน
น้ำลายเฮยลงเด้อ
อย่าป้า อีกแล้ว
มาชวนเว้าอีกเลย ขอความมาชวนเว้า
เจ็บเจ็บ
มันชิโพยอยากจะ
ลายเฮยลงใส่โอ้ยมันจะกินระบาดได้
ชวนว่าเฮ้ย
ผู้หนึ่งยับผู้หนึ่งแกงแกงเฮยไข่เลย ไอ้ผู้หนึ่งนั่งเลย
ผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งแกงเหรอ
โอ้เฮยเคยลงว่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่นก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบสำหรับนี้นะพี่น้อง ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสลับนาน้ำเด้อพี่น้องสวัสดีสวัสดี